ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอันตรายใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความสุข ความเจริญ
พี่สาวตอบเด็ก
มีสุขภาพที่แข็งแรง
อาทำบุญกันท่านได้หยอดอยู่
มีอายุที่ยืนยาวนาน ไม่เจ็บ
มาพูดหนูให้
ทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยว
จน
ต่อชะตา
อะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุก
เออ ต่อชะตาอยู่นี่ลงศพอยู่นู่น
ข้าวันอะไรต้าวันเสาร์วันจันทร์ข้าเนี่ย
ขอให้รวย
จำวันเกิดเธอวันเดียวกับฉันวันจันทร์
นะวันจันทร์ก็วันจันทร์
สาธุ
ป้าหยอดตามวันป้าวันอะไร ป้าวันเกิดอะไร
จำบ่ได้
วันเสาร์วันเสาร์นี่นี่
แม่ไม่กดอะไร นั่นนะแม่ไปใกล้ๆผีไปใกล้ๆผีไปใกล้ๆผี แม่ไม่ต้องวางกันนะไปใกล้ๆ
โอ้ยป้าขึ้นไหวไหมน่ะป้า ขึ้นได้ไหม
ขึ้นสวรรค์มาไหวก็ลงนรก <laughs> เรียกเอา เพิ่นให้ขึ้นอยู่ติเดี๋ยวนี้
ขึ้นก็เห็นคนขึ้นลงอยู่พี่ดอนเขาขึ้นไปไหว้ข้างบน ไม่เห็นเหรอเจลแอลกอฮอล์วาง
โอ้ ได้สุขภาพพร้อมตัวนี้
อ่า
อาตาถ่ายให้มามาถ่ายดิมา แหมเพิ่นเนี่ยแทรกเมมเขาอยู่เรื่อยเลย ภูมิครูกัญญา
เนี่ยมามาถ่ายคู่กับแม่เข็มเอาดึงผ้าปิดดึงออกผ้าไม่ต้องไปปิดมองไม่เห็นหน้าเออ
เอาบ่ยายบัว
ตูนพอแล้วเยอะแล้ว มองกล้องติยายบัวมาเนี่ยมองกล้องติ
ยายบัวมาถ่ายคนเดียว
ไปแม่ไปใส่ส่งให้
เนี่ยยายบัวมาถ่าย มาพี่ตา ถ่ายกับเร็วเร็วอยู่อยู่ใกล้แม่อยู่ใกล้แม่สักลูก
หนึ่งสองสาม
ไม่อยากบอกกัน
ไป ยืนอยู่เทิงกันไปข่อยถ่ายมันเจ้าอีก
มาดอนมาตรงนี้
ไปตรงไหน
ไม่ได้หรอ
นี่เธอมาถ่ายคู่ดิเขาบอกว่าถ่ายคู่กันสักลูกดิไอเราก็กดถ่ายให้ไม่เป็นเปิดจมูกออก
เปิดปาก เปิดปาก
เปิดเปิดหน้ากากออกเลย
เปิดปาก
ลงลงเซลฟี่ พวกลิงลมไงป้าพวกลิงลม
ไปไปไปเฮ้ยเดี๋ยวลื่นหัวแตก
นะ ไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
มืด มืด ย้อนแสงมันมืด ก็คือบ่แจกพระวะคือให้พระวะ ฮะ เขาไม่ให้พระวะ
เก็บเก็บใส่กระเป๋าเลยเร็ว
ไปไปไหว้ซื้ออะไรดอก ไปไหว้ซื้ออะไรดอก เสียบบ่เสียบบุญก็เสียบบ่เสียบก็ไหว้เอา ท่านี้ไง ไม่ต้องอ่านหรอกอ่ะถือถือไป
ของใคร ของใคร
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไป